สวัสดีค่ะ แคท อาทิติยาค่ะ จากค่าย GOLD MASTER Media นะคะ วันนี้ค่ะ แคทมาถ่ายทำ MV เพลงช้าๆนะคะ บทเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลงว่าน้ำตาหยดสุดท้ายค่ะ โดยมีป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะ เล่นมาเป็นบทแม่ของแคทในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะแม่
โอ้ตื่นเต้นดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ปัจจุบันนี้อายุ 74 แล้วนะคะ เพิ่งเคยได้เล่นเป็นครั้งแรกนะคะ MV เนี่ย อยากจะเล่นมานานแล้วไม่เคยได้เล่นเลย แต่นี่แหละค่ะ ดีใจมาก ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นบอกตรงๆเลยนะคะว่าตื่นเต้นมากๆเลย
ค่ะ แล้วแม่อยากจะฝากอะไรแก่แฟนคลับของคุณแม่แล้วก็คนที่ติดตามชมอยู่คะ
ค่ะ โอ้ก็ฝากผลงานนี้ไว้ด้วยนะคะ ผลการเพลงน้ำตาหยดสุดท้ายของน้องด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ ดู MV กันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะคะ และวันที่ 5 สิงหาค่ะ ได้รับชม MV เพลงน้ำตาหยดสุดท้ายกันเต็มฉบับเลยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube GOLD MASTER MEDIA Channel หรือว่าจะติดตามทาง Facebook Cat อาทิติยาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ
ติดตามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ